ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมกันอีกแล้วนะครับผมกับผม lt7gaming กับเกมแมวและซุปนะครับผมก็เป็นเกมฟรียอดนิยมอันดับหนึ่งนะครับใน Play Store เลยนะครับผมนะ คือผมก็หาเกมเพลินๆอยู่ดีๆนะครับ ก็มาเจอกับเกมนี้นะครับ ซึ่งเกมนี้เป็นฟรียอดนิยมอันดับหนึ่งเลยนะ ผมก็สงสัยเหมือนกันว่า เฮ้ยทำไมมันได้ขนาดนี้เลยนะ โอเคนะครับ พอผมเข้ามาลองเล่นนะครับ ปรากฏว่ามันก็เป็นแนวสไตล์อินดี้นะครับผมนะ นะเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองเล่นกันเลยนะครับผม อ่ะ ก็ ผมก็เห็นบางช่องเขาก็ทำไปแล้วนะครับผม แต่ว่าผมก็จะมาลอง เล่น เล่นดูเอาเองนะครับ ว่ามันจะสนุกกันแค่ไหนนะครับผม โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาตรงดูตรงแอนิเมชันก่อนนะครับ ผมว่าแอนิเมชันแมวเนี่ยแอนิเมชันแมว การทำซุป แล้วก็ พวกใบไม้ผิวหญ้าอะไรแบบเนี้ย ผมรู้สึกว่ามันโอโอเคเลยนะ มันแบบภาพสวยมากเลยนะครับผม นี่ประมาณนี้เลย โอเค อันนี้เขาไม่ทำอะไร ให้สร้าง หั่นแครอท เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน โอเค ดาวสีขาว ราวหิมะสีขาว ฟืบ ปูม คือ ได้แมวมา ว่า คืออะไรครับผม อ๋อ ได้แมวมาหั่นแครอท ถือว่าเก็บรายละเอียดดีมากเลยนะ แต่ละอย่างเนี่ย ผมขอชื่นชมเลย โอเค งั้นเดี๋ยวเราขายของ เราขายซุป ไม่ใช่ขายของ โอเค อันนี้เขาให้สร้างอะไรอีก อันนี้เป็นต้นไม้ เฮ้ย มี มีการ <laughs> มี มีการ มีการหั่นแครอทเสร็จแล้วก็เอามาใส่ในซุปด้วยนะ โอ้โห <laughs> เมื่อกี้ เมื่อกี้สุดยอดมากเลยนะครับผม โอเค เอ้ย มี level up ด้วย อันนี้คืออะไร โอเค ขายไปได้หนึ่งพันบาท หีบสมบัติ คลิก หีบสมบัติได้อะไร ได้หมวก ได้หมวกฟางมา ว้าว สิบอันเหรอ คืออะไร อันนี้ให้กดที่แมว แล้วก็ใส่ เอ้ย ใส่หมวกได้ด้วยครับ ดูดิ ใส่เป็นหมวกฟาง เย้ <laughs> โคตรเท่ แล้วเราใส่ให้แมวตัวนี้ได้ปะ ใส่ได้ เฮ้ย ได้ว่ะ เฮ้ยเฮ้ย มีการ มีการอย่างนี้ด้วยอ่ะ พอเรากดคลิกตรงไหนใช่ไหมแมวมันต้องมองตรงนั้นอ่ะ ดูดิ เฮ้ย เจ๋งว่ะเกมนี้ เฮ้ย ผมชอบนะ เออ ลองมาเล่นกันได้นะครับผม นี่ไง เย้ดิ <laughs> โอเค โอเค อ้าว แมวมานั่งพักแล้ว โอเค ไม่เป็นไร นั่งพักต่อไปครับผม อ๋อ ถ้าเกิดเรา ถ้าเกิดแมวได้มานั่ง ได้มานั่งชิลๆตรงนี้แล้วก็จะทำให้ เรา เราจะสามารถ อ่า แมวของเราจะมี energy เพิ่มนะครับผม แมวของเราก็จะฟื้นฟู energy นะครับผม โอเค นี่เขาให้สร้างอะไรอีก หั่นกะหล่ำปี ดาว ดวงดาวที่เจิดจ้าอะไรสักอย่าง <laughs> พุ่ง แมว แมวสีน้ำตาลขาว เฮ้ย ได้หมวกแพนด้ามาว่ะ คืออะไรอ่ะ ก็มันคือหมวกนั่นแหละ <laughs> เฮ้ย ถ่ายรูปได้ด้วยครับผม โอ้โห นี่แมวของเราก็จะหั่นกะหล่ำปีนะ แอนิเมชันเขาทำดีนะน่ะ ผมว่าโคตร smooth เลยอะ แต่ละอย่าง เป็นลายเส้นการ์ตูนมากนะ โอเค กดสร้างต่อ อันนี้คือขอให้โชคดี คืออะไรเนี่ย เฮ้ย ได้รับรางวัลแสดงโฆษณา เอ่อ ยังแล้วกัน แมวตัวนี้ เดี๋ยว เอ้ย เดี๋ยวเราใส่หมวกให้แมวตัวนี้ก่อนนะครับ เอาแพนด้าไปเลย นี่ เอาหมวกแพนด้าไป ฟึบ โอ้โหย เหมือนหนูเลยอะ <laughs> ใส่ ใส่หมวกแพนด้าเลยเหมือนหนูเลย โอเค อันนี้เราทำอะไรได้อีก มีซุปจืด ซุปแครอท ซุปกะหล่ำปี ต้องใช้พลังงานนะครับผม อ๋อ พลังงานก็จะอยู่ข้างบนนะ เอ่อ ตอนนี้เรามีอยู่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสอง เราเอาซุป ซุปแครอทไป คืออะไรไม่รู้ โอเค เอาหมดเลยแล้วกัน อืม สไตล์ชิลๆนะครับผม นี่ไง อันนี้คืออะไรอะ ซุปกะหล่ำปีหรือเปล่า ผลสำริด อันนี้รับ รับรางวัลได้นะครับผม ของขวัญ อัญมณี อืม เกมพาร์ท อันนี้เป็น อันนี้เป็น game pass นะครับผม หงน้อยกำลังติดตามคุณ อุ้ย โกดังเต่ายักษ์ก็มา เจ็ดร้อยห้าสิบบาท เฮ้ย เอ้ยเอ้ย มี มีเอฟเฟกต์ตอนกลางคืนด้วยวะครับ โอ้โห ดูดิภาพโคตรสวยอะ พอตอนกลางคืนแบบโคตรสวยเลย ครับผม ทำต่อไป อันนี้ อันนี้สำหรับ อ่า มือถือใคร มือถือใครช้าๆนะครับ ก็เล่นได้นะ ผมว่าภาพมันก็ยัง smooth เหมือนเดิมนะ เออ จากที่ผมเล่นมาพวกเกมอินดี้ทั้งหลายเนี่ย ผมว่าเกมนี้แบบแอนิเมชันดีละ เป็นเกมใหม่ด้วยนะครับผมเนี่ย โอเค สมบัติเรายังเก็บได้ไหม นี่คืออะไร อัญมณีไม่พอ นี่เป็นอะไรเนี่ย Achievement หรือเปล่า Collection อุปกรณ์ โอเค แมว แล้วตังค์พวกนี้เราเอาไปอัปเกรดได้หรือเปล่า นะ ผมขอดูก่อนว่าเราทำอะไรได้นะ นี่ไง เราต้องสร้างนะครับ พักผ่อนเดี๋ยวนะ อันนี้ต้องการ หนึ่งร้อย เอ เราจะทำไง เราจะทำไงให้แบบได้ตังค์ ได้ตังค์เร็วๆ มีลูกเล่นอะไรเยอะกว่านี้หรือเปล่า เอาหมวกหาย ใส่หมวกไปครับผม โอเค อ้าว หมวก หมวกต่อหนึ่งตัวเหรอ ผมก็นึกว่า ไอ้ ไอ้ตอนนั้นผมก็นึกว่าให้หมวกฟางมาสิบอัน ช่างเถอะนะครับ เฮ้ย แต่ว่าหมวกมันมีไอ้นี่ด้วยนะ หมวกมันมีพวกอะไรอะ ความสามารถด้วยนะ ผลกระทบของหั่นแครอท ผลกระทบของทานโพลีน ผมว่า ผมว่าเอาหมวก หมวกฟางให้ตัวนี้ดีกว่า เพราะว่ามันหั่นแครอทนะครับ โอเค อันนี้คือถ่ายรูปได้ เฮ้ย ถ่ายรูป ถ่ายรูปบวก เจ็ดพันแปดร้อยสามสิบ ฟึบ โว้ว ได้แล้ว อัปเกรดครับผม อ่า ผมว่าเราก็ต้องรออีกนานเลยนะ กว่าเราจะสร้างได้อีกอย่างหนึ่งนะครับ นั่นก็คือไอ้ทานโพลีนเนี่ย น่าจะต้องรออีกนานเลยแหละ นะ งั้นก็วันนี้ก็มารีวิวเกมอะไรนิดหน่อยนะครับผม อ้าว ก็ สำหรับคลิปวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ก็สำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับผม แล้วก็สำหรับใครจะเล่นเกมนี้นะครับ ก็สามารถไปโหลดใน Play Store ได้เลยนะครับผม วันนี้ผมก็ต้องไปแล้วนะครับผม ก็ เจอกันนะครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ